สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามในช่อง Renu Variety วันนี้เรามาออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ Let's go to exercise ปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ท่าที่หนึ่งค่ะ ปั้น ALS กัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่หนึ่งนะคะ ลด ALS ท่าที่สองลด ALS เช่นกันค่ะ 1 2 3 4 5 ได้เอวด้วยได้ต้นขาด้วยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปค่ะกางแขนออกค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่สี่ค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เริ่มหอบแล้วนะคะเพื่อนๆ ท่าที่ห้าค่ะ ท่าสควอชนั่นเองค่ะ 1 2 3 4 5 ทำให้ครบ10ครั้งนะคะเพื่อนๆ ท่าต่อไปผ่อนคลายค่ะ ยืดขาออก ลดขาเบียดนะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำให้ได้ข้างละ10ครั้งนะคะเพื่อนๆ ขาตึงๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขาตึงๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำข้างละ10ครั้งนะคะเพื่อนๆ ท่าต่อไปค่ะง่ายมากๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ต่อไปท่ากระโดดตบค่ะ ออกกำลังกายเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อความแข็งแรงของเราเองค่ะ ง่ายไหม ท่าต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ออกกำลังกายวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เพื่อความแข็งแรงของเราค่ะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ